โอเคค่ะ เรามาว่ากันเรื่องของทฤษฎีการเริ่มต้นเลี้ยง Sourdough นะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราจะเริ่มต้นเลี้ยงยังไงนะคะ ปูมีตารางให้อยู่ประมาณ สิบ วันนะคะ ว่าในแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ Sourdough ตั้งต้นที่แป้งกับน้ำเสมอนะคะ ถ้าง่ายๆเลยก็คือแป้งเลือกใช้แป้งที่เป็นแป้งปลอดสารหรือว่าแป้งไม่ฟอกสีหรือว่าแป้งออร์แกนิกก็ได้นะคะ ใช้แป้ง ห้าสิบ กรัม บวกกับน้ำ ห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ขวดโหลที่พาสเจอไรส์ อ่า ที่ฆ่าเชื้อแล้วนะคะ คนเยอะๆ จนไม่เหลือเม็ดแป้ง คนให้อากาศเข้าไปเยอะๆ จากนั้นปิดฝาสนิทตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาดูวันถัดไปที่ขวดโหลของเรานะคะ เราอาจจะเริ่มเห็นฟองปุดๆขึ้นมา นั่นแปลว่ายีสต์เราเริ่ม active แล้วนะคะ เราก็สามารถเติมแป้ง ห้าสิบ กรัม น้ำอีก ห้าสิบ กรัม แล้วก็ทำแบบเดิมไปได้อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็นการเติมอาหารให้เพราะว่ายีสต์เริ่มต้นทำงานก็ต้องเริ่มขุน แต่ถ้ามันไม่ active ล่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ข้ามไปถึงวันที่สามเลยก็ได้นะคะ วันที่สามเติมแป้งอีก ห้าสิบ น้ำอีก ห้าสิบ ทีนี้ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเริ่มเห็น activity ของมันแล้วนะคะ ก็คือจะเริ่มฟูขึ้นมาเป็น สอง เท่านะคะ พอเริ่มฟูขึ้นมาเป็น สอง เท่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผ่านมา สาม วัน รอบที่สี่ พอถึงวันที่สี่ เปลี่ยนขวดนะคะ เพราะว่ามันเริ่มมีแบคทีเรียและเชื้อราสะสมแล้วในขวดเก่านะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนขวดใหม่ ในนี้ สาม วันนี้รวมกันมันจะได้ประมาณ สามร้อย กรัมแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร เราตักออกมาแค่ ห้าสิบ อย่างละ ห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็หัวเชื้อของเดิมตักออกมาแค่ ห้าสิบ กรัม รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นะคะ ฟีดไปของที่เหลือที่เหลือจากตรงนี้ล่ะอีก สองร้อยห้าสิบ กรัมทำยังไง ทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ active ยังใช้ไม่ได้ ยังไม่แข็งแรงพอนะคะ ใส่เข้าไปอีก ห้าสิบ กรัม หลังจากนั้นลองสังเกตดูเขาจะขึ้นฟูนะคะ ทำกิจกิจวัตรประจำวันนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สิบ นะคะ วันละครั้งหรือวันละสองครั้งขึ้นอยู่กับว่าเราจับเวลาแล้ว เขาขึ้นฟูสูงสุดคือขึ้นฟูประมาณ สี่ถึงห้า เท่าภายในช่วงเวลากี่ชั่วโมงนะคะ พอถึงจุดฟูสูงสุดปุ๊บนะคะ ฟีดให้อาหาร บางคนที่สภาพแวดล้อมในครัวเนี่ยเอื้อต่อการหมักนะคะ หรือว่ามีแบคทีเรียในอากาศลอยอยู่เยอะ อาจจะต้องฟีดทุกๆ แปด ชั่วโมง ส่วนมากแล้วจะฟีดกันทุก สิบสอง ชั่วโมง หรือว่าวันละ สอง ครั้งหลังจากพ้นวันที่ ห้า หรือวันที่ หก นะคะ ฟีดกันทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง พอถึงประมาณวันที่ สิบ starter ของเราก็จะแข็งแรงพร้อมใช้พอดี มีอีกวิธีหนึ่งที่เป็น shortcut นะคะ ที่ปูได้อธิบายไปในการทำตัวที่เป็นน้ำหมักผลไม้นะคะ ก็คือใช้เวลาใน ห้าถึงเจ็ด วันแรกกับการหมักน้ำหมักผลไม้นะคะ หลังจากนั้นกรองเอาส่วนน้ำออกมาเติมแป้งไปเท่ากับปริมาณของน้ำนะคะ เขาก็จะขึ้นฟูเป็น starter เหมือนกัน และหลังจากนั้นพอ feed ด้วยแป้งน้ำไปเรื่อยๆ สุดท้ายเขาจะกลายเป็น sourdough นะคะ แต่ว่าจะเป็น sourdough ที่มีความเปรี้ยวน้อยกว่า sourdough ธรรมชาติที่มาจากแป้งกับน้ำเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็น สอง วิธีที่สามารถทำได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลี้ยง sourdough นานๆล่ะนะคะทำยังไง สมมุติว่าหุยจะไปต่างประเทศ สอง อาทิตย์ รู้แน่ๆว่าจะไม่ได้เลี้ยงเขาทำยังไงนะคะ ให้คิดดูตรงนี้ว่าเมื่อ sourdough เราแข็งแรงพร้อมใช้งาน มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอยู่บ้านคอย feed มันทุกๆ แปด หรือ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือการเลี้ยงเขาไว้ในตู้เย็นบ้าง เพราะอากาศในประเทศไทยค่อนข้างร้อนนะคะ วิธีการของปูคือเมื่อไรก็ตามที่เรา feed แล้วนะคะ ปูจะพยายามให้อัตราส่วนของ แป้งและน้ำเนี่ยค่อนข้างมาก